ถ้ำผาจรุยหรือ ถ้ำพระอภิรมย์ ตั้งอยู่ที่ตำบลป่าแงะ อำเภอป่าแดด จังหวัดเชียงราย อยู่ห่างจากตัวจังหวัดไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ประมาณ 60 กิโลเมตร อยู่ทางทิศเหนือของอำเภอป่าแดด ทางทิศตะวันออก แยงใต้ของจังหวัดเชียงราย ความยาวของดอยที่ตั้งถ้ำนี้ประมาณ 1.8 กิโลเมตร วางวาดตัวตามแนวนอนทิศเหนือใต้ ส่วนตัวถ้ำอยู่ทางใต้สุดของดอยลูกนี้ ถ้ำผาจรุยนั้นเป็นถ้ำที่มีความศักดิ์สิทธิ์และสวยงาม ทั้งยังมีพระพุทธรูปประดิษฐานในบริเวณถ้ำ เนื้อที่บริเวณวัดถ้ำผาจรุยนั้นมีพื้นที่ประมาณ 60 ไร่ ลักษณะของถ้ำผาจรุยนั้นมีลักษณะเป็นภูเขาตั้งโดดเด่น แยกตัวออกมาจากภูเขาลูกอื่น ซึ่งภายในประกอบด้วยภูเขาเล็กๆสลับซับซ้อน อย่างลงตัวและสวยงาม นอกจากนั้นยังมีถ้ำเล็กถ้ำน้อยกระจัดกระจายอยู่โดย สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันที่วัดถ้ำผาจรุย วัดถ้ำผาจรุยตั้งอยู่ที่ตำบลป่าแงะ อำเภอป่าแดด จังหวัดเชียงราย วัดถ้ำผาจรุยตั้งอยู่ในแนวหน้าผา มีทิวทัศน์ที่สวยงามมาก ตามกันมาดูเลยค่ะค่ะ และนี่คือโรงเรียนปริยัติธรรมไกรกิติภูมินะคะ เป็นโรงเรียนสำหรับสอนพระสงฆ์ค่ะ และที่นี่ก็คือพระอุโบสถที่ใช้สำหรับประกอบพิธีทางพุทธศาสนา และที่นี่ยังมีปลาที่ทางวัดเลี้ยงไว้ เราสามารถมาให้อาหารได้ค่ะที่นี่เป็นที่สักการะบูชาอีกที่หนึ่ง และนี่คือพระสังกัจจายน์ และนี่คือเจ้าแม่กวนอิมค่ะ และยังมีรูปปั้นมหาขุมนรกต่างๆ ที่สะท้อนถึงการทำบาป และเมื่อตกนรกจะได้ผลกรรมอย่างไรนะคะ ค่ะ เราจะพาขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ โดยรอบๆถ้ำจะมีค้างคาวอาศัยอยู่ค่ะ สำหรับที่นี่นะคะ เป็นสถานที่ที่เป็นกุฏิเก่าของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ที่ท่านเคยมาบำเพ็ญภาวนาที่นี่ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณวัดถ้ำผาจรุยนะคะ ที่เอื้อเฟื้อการถ่ายทำค่ะ ขอบคุณค่ะ